ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านางสาวยุพาพินบุญเยี่ยม ตำแหน่งครูผู้ช่วยวิชาเอกคอมพิวเตอร์ บรรจุและแต่งตั้งเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาโรงเรียนหนองไผ่วิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนเสริงสาง ระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา ประวัติการทำงาน ปี 2560 ครูอัตราจ้าง โรงเรียนร่มเกล้าวัฒนานคร สแก้ว รัชมังคลาภิเษก ปี 2564 พนักงานราชการโรงเรียนบ้านห้วยเกษียณ ปี 2565 ถึงปัจจุบัน ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยา ภาระหน้าที่การสอน สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณหน้าที่พลเมืองและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งสิ้น 24 ชั่วโมง งานที่ได้รับมอบหมาย 1. งานสื่อสารองค์กร 2. ผู้ช่วยงานพัสดุและสินทรัพย์ 3. งานปรับปรุงซ่อมแซมครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ 4. ผู้ดูแลระบบเว็บไซต์โรงเรียน 5. งานสารสนเทศและระบบอินเทอร์เน็ตและงานอื่นๆตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ 1 ผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนข้อบังคับข้อกำหนดเพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลาแต่งกายถูกต้องเหมาะสม ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์กริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานผู้ปกครองและบุคคลอื่นเช่นการพูดจาไพเราะมีสัมมาคาราวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นเช่นร่วมกิจกรรมตักบาตรในโรงเรียน กิจกรรมบุญกฐินวัดเขาแก้ววนาราม กิจกรรมลอยกระทงณวัดบ้านท่ามะปรางเป็นต้น ซึ่งในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาข้าพเจ้ามีการเข้าร่วมกิจกรรมทางชุมชนและท้องถิ่นอยู่เสมอ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรักศรัทธาและความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงานอาชีพที่สุจริตและมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนนอกเหนือจากชั่วโมงและวิชาที่สอนอย่างเต็มใจ ข้าพเจ้าพัฒนาตนและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศหรือมืออาชีพโดยการเข้าร่วมกิจกรรมอบรมอยู่เสมอ รวมทั้งให้ความร่วมมือกับหน่วยงานในการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดและการปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการตัดสินกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ประหยัดมัธยัสถ์และอดออมไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด สอดแทรกเนื้อหาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดการเรียนรู้ ให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่เหมาะสมและเข้าอบรมออนไลน์หลักสูตรครูรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลาเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้าจัดทำแผนการสอนจัดหาสื่อและจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ติดตามนักเรียนให้มาเรียน เป็นที่พึ่งและให้คำปรึกษา ให้แก่นักเรียนและผู้ปกครอง 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลางและเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้ได้มีเวทีแสดงออก ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตนเอง ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 ปีข้าพเจ้าส่งเสริมนักเรียนให้ได้มีเวทีแสดงออกดังกิจกรรมต่อไปนี้ ปีการศึกษา 2566 การแข่งขันหุ่นยนต์ประเภทหุ่นยนต์ระบบปฏิบัติการสื่อสารผ่านกล้อง AI ระบบอัตโนมัติระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด การแข่งขันศิลปหัตถกรรมปี 2566 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลเหรียญทองการเต้นประกอบเพลงลูกเสือต้านภัยยาเสพติดระดับชั้นม.ต้น และรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับชั้นม.ต้น ปีการศึกษา 2565 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันระดับชั้นม.ต้น รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ระดับชั้นม.ต้น รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับชั้นม.ต้น ด้านที่ 2 ผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชาออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นม.1 เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับอัลกอริทึมและการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น สื่อการสอนที่เลือกใช้คือโปรแกรม Scratch ซึ่งใช้เขียนโปรแกรมในรูปแบบบล็อกคำสั่งให้นักเรียนได้ฝึกคิดแก้ปัญหาและออกแบบขั้นตอนกระบวนการแก้ปัญหาได้ อีกทั้งจัดการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจการจัดการข้อมูลสารสนเทศรวมทั้งการใช้ข้อมูลสารสนเทศอย่างปลอดภัย รายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นม.2 เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดเชิงคำนวณกับการแก้ปัญหา ตัวอย่างกิจกรรมที่จัดการเรียนการสอนคือการเขียนโปรแกรมภาษา Python ซึ่งเป็นโปรแกรมการเขียนที่มีโครงสร้างไม่ซับซ้อนสามารถทดสอบการทำงานตามคำสั่งและตรวจสอบผลลัพธ์ได้ทันที ซึ่งนักเรียนก็จะต้องเขียนโปรแกรมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามคำสั่งรวมถึงต้องหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมแล้วแก้ปัญหาให้ถูกต้องและสามารถออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาอัลกอริทึมได้ และเลือกใช้สัญลักษณ์ในการเขียนผังงานได้ถูกต้อง รายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นม.4 เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบขั้นตอนวิธีสำหรับแก้ปัญหา การแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์ การระบุข้อมูลเข้าข้อมูลออก และเงื่อนไขของปัญหา รวมถึงสามารถสร้างนวัตกรรมได้ ตัวอย่างการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนได้พัฒนาเว็บแอปในหัวข้อที่สนใจเกี่ยวกับชุมชน เช่นแอปร้านลับในชุมชน คาเฟ่ลับๆในชุมชน สถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนเป็นต้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการเขียนเว็บแอป การรวบรวมข้อมูลการออกแบบขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมรวมไปถึงการสร้างสรรค์ออกแบบโลโก้และไอคอน ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ มีลักษณะการเขียนแบบบล็อกคำสั่งเหมือนโปรแกรม Scratch สามารถรันผลลัพธ์ในมุมมอง 3 มิติได้ เสมือนกับการเขียนโปรแกรมในหุ่นยนต์จริง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการแก้ปัญหาและทักษะการออกแบบขั้นตอนวิธี รายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นม.5 นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์สื่อดิจิทัล และเทคโนโลยีสารสนเทศกับการดำเนินชีวิตและการจัดการข้อมูล ซึ่งนักเรียนได้สร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites สามารถสร้างลิงก์เชื่อมโยงแทรกภาพวิดีโอเนื้อหาตามองค์ประกอบของสื่อดิจิทัล ออกแบบแบนเนอร์และเผยแพร่ข้อมูลได้ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการจัดการข้อมูล ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการสร้างฐานข้อมูล ซึ่งสื่อการสอนที่เลือกใช้คือ Google Sheet และการประมวลผลข้อมูลโดยใช้ Microsoft Excel ให้นักเรียนได้ฝึกสร้างตารางประมวลผลข้อมูลโดยใช้สูตรและสร้างแผนภูมิได้ และให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลจากสำนักงานสถิติจังหวัดสระบุรี มาจัดทำสารสนเทศสถิติในรูปแบบอินโฟกราฟิก 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียนโดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องและผู้เรียนมีความสุข รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำสารสนเทศและเอกสารประจำวิชาอย่างถูกต้อง สามารถเข้าถึงและใช้ระบบสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นนักเรียนชั้นม 3/3 มีการส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดมีทักษะชีวิตและการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์โฮมรูมนักเรียนทุกเช้ามีการลงเขตพื้นที่เพื่อควบคุมดูแลนักเรียนในการทำเวร มีการเช็คชื่อในการทำเวรและมีมาตรการในการจัดการนักเรียนที่ไม่ทำเวรหรือนักเรียนที่มาสายด้วยการลงโทษทางบวกดำเนินตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออกเยี่ยมบ้านและดูแลให้คำปรึกษาตลอดทั้งปีการศึกษา 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมการอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมส่งผลงาน Best Practice ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาและได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและเข้าร่วมการเผยแพร่ผลงานในช่องทางต่างๆ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงาน ช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจการบริหารของสถานศึกษา ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ เช่นจัดทำภาพข่าวประชาสัมพันธ์ทุกกิจกรรม วิดีโอประชาสัมพันธ์ประจำทุกเดือน และจัดทำภาพอินโฟกราฟิกต่างๆ ดูแลและอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเว็บไซต์โรงเรียน และจัดทำเว็บไซต์ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ITA 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และการเรียนการสอน เช่นการสอบเก็บคะแนน สร้างเว็บไซต์ใบงานกิจกรรมทัศนศึกษา เขียนโปรแกรมสมัครเรียนออนไลน์ที่สามารถส่งออกไฟล์ในรูปแบบ PDF ซึ่งง่ายต่อการรวบรวมข้อมูลเป็นต้น ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ